มดซี่พาแซ่บจ้าทุกคน ไม่ได้ไม่ได้ สวัสดีค่ะมดซี่พาแซ่บจ้าวันนี้เราพามาแซ่บกับเมนู ขนมจีนวันนี้ขนมจีนมาอีกแล้วจ้าแต่ว่าเป็นน้ำยา น้ำยาแกงไตปลา กับน้ำว่านเคดูเธอ ฉันไม่อยากจะเซดไม่อยากจะเซดไม่อยากจะเซดเลยฉันไม่อยากจะเซดเธอดูดีขมเติบไม่เจ้าผลลวงเอ้ยมันจะกินมดไหมอ่ะเนี่ย วันนี้อัตราพิเศษของเรา ลูกนุ่น <laughs> ได้มาอันนึง <laughs> ชิมสิ อืม มันจะไม่ค่อยเห็นนะเธอฉันกินกันหันไปทางนู้นเพราะว่าหันไปทางนู้นจะมีแสงไฟมันเข้าแต่แสงไฟมันเข้าทีนี้น้ำจิ้มก็ สะท้อนแสงเลยยะ โอเค คนก่อนอย่าเพิ่งกินคนก่อน ขมตืบไม่จะบนลง กินมัดไม้อ่ะเนี่ยฉันจะกินมัดไม้อ่ะไม่รู้ <laughs> ใช้ช้อนนะเธอ ใช้มือแล้วฉันที่การล้าง ครานอย่างแรง คำแรกว้าว อืม มีใครรู้อะไรนี้ไหมไม่มี <laughs> ชอบทุกอย่าง แต่ไม่ต้องเคี้ยวอ่ะ สองสามคำกลืนสองสามคำกลืน เลือดถึงน้ำก่อน แขน น้ำมันเจ้มจนมากเธอเธอจะไม่ค่อยเห็นนะ เพราะว่าฉันกินอะไรฟังนั้นเหลือแช่งมันข้าว ใบชะม่วง ใช่ไหม ใบใบชะม่วงเห็นไหม ทำไหม อืม วันนี้เป็นอะไรไม่เจอแต่ของฟาด อืม ตัวปลูอ่อน ใช่ได้ ในแกงขี้ปลาก็จะมีนี่นะ น้ำตาลเบสิก ลูกเขือ เบสิก แล้วก็เนื้อชิ้นปลาเบสิก ซึ่งนะใครจะใส่หน่อไม้กันก็ได้หน่อไม้ต้มกันก็ได้หรือใครจะใส่ แล้วแต่ช่วงใครชุดมันนะเธอใครจะใส่เออ มันนุ่มก็ได้ใครจะใส่หัวมันธรรมดาก็ได้ อันนี้เป็นขี้ปลาที่แกงใส่ทีนะ อืม มีลูกว่านะ ลูกว่าด้วย ครึ่งโล อืม ลูกเขือ อืมลูกเขืออร่อย อืม อืม ไม่หมดหรอก ที่มันเรียนตูด มันเรียนกวน อืม นี่ โคตรเข้มข้นอ่ะ อืมเป็นใบกูดหน่อย